สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลานะครับ มาเดินดูอาหารทะเลกันครับวันนี้ เป็นวันศุกร์เนาะ เอา จัมโบ้เกรดเอ เดินดูกุ้งครับเดินดูอาหารทะเล โอ้ไซส์ใหญ่ๆ
10 กว่าโล
น่าสนนะ ไปทางไหนดี
2 โล 500ไป3 ยี่นะครับ
โอ้เหลือ3 ยี่แล้ววันนี้ใหญ่นะเนี่ย
120 บาท320 บาท
แต่ตัวมันปนๆกันอยู่ได้
กล้ามทองนะ
ต้องตรงนู้น
เดี๋ยวเดินดูก่อนนะฮะผมยังไม่ปักใจจะซื้อร้านไหนดูก่อน ดูบรรยากาศดูของสวยๆวันงามๆแบบวันนี้ ได้ ไซส์ใหญ่ ปลาทูหอมมันนะแพ็คละ40โอ้โหปู ยกถาดยกถาด หอยแมงภู่
เก็บไปกินเอง
ปลาหมึกช็อตก็มีนะนี่ อัปเดตล่าสุด 24 มกรานะครับผมวันศุกร์ ปี 2568 แล้วนะครับ เราไม่มาวันเสาร์อาทิตย์นะคนเยอะ โอ้ปู ไซส์ใหญ่ๆโตๆ บรรยากาศแบบนี้เลยตลาดประมง อุ้ยปลา อะไรเนี่ย ปลาอะไรเดี๋ยวพี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวโต
26ครับ
กุ้ง หัวไข่
ไม่มีไข่นะ
อันนี้กล้ามทองไหม
ชอบขับไหนก็ได้ครับหยิบเลย กี่ตัวโลอย่างเงี้ย กิโลจ้ะ กี่ตัวโลประมาณ17ตัว
17 ตัว ขอเดินดูก่อน โอ้ยหนวดปลาหมึก ปลาหมึกสายสดๆ โอ้ ตัวใหญ่มาก กุ้งมีแต่เป็น
เดี๋ยว38จัมโบ้ครับใหญ่เอาไป38 4เดี๋ยว38ไปเลยรถ
ใหญ่ อย่างนี้กี่ตัวโลครับ
ประมาณ10ตัวครับ
10 ตัว
เอาไป38มาแล้วพี่
38 4 ยี่เหลือ38
ที่เดินมาไปตรงนั้นนะถูกครับ
ดูไปก่อน ถูกใจค่อยซื้อ
3 6
โอ้โห ปูเนื้อ มีรับนึ่งด้วยโล20 บาท
ขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับพี่ขอถ่ายคลิปหน่อยนะ สองสี่พอเนี่ยเหลือไข่ด้วย สี่นะครับ
สดสด นี่โลละ580ปูม้าแกะ ยอด วีร้านนี้ปลาหมึก หนวด300หมึก กระดอง300หมึกไข่ มาเดินดู
เอาอะไรไหมครับ
ปู กุ้ง320เนาะ โอ้มีพวกดองด้วยดองน้ำปลา อลังการ กุ้งหัวไข่ ปลาหมึกร้านนี้ ฮะ ไม่มีเงินสดเลย
เอาน้ำจิ้มเลย ขวดหนึ่ง
เอาดิ
เอาถุงแบบนี้ถุงเท่าไหร่คะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดครับมีถุงละ
เอ้า
30 50
ไม่ใช่เลย
แวะซื้อน้ำจิ้มก่อนเลยยังไม่ได้กุ้งกับปู ปูวันนี้ไม่น่าจะซื้อนะครับมันกินยากเดี๋ยวแทนเป็นปลาหมึกแทน นี่ โอ้โห กรอบๆโอ้ยหอยลาย160 บาท1 กิโล ปลากระพง เท่าไหร่อันนี้
13 ตัวโล
อ๋อ
ขอดูก่อน
เอาไหม
ไม่เอา360เหมือนกัน
เหรอ
360ถ้า2 โลเท่าไหร่อ่ะ
2 โลก็740
ครับถ่ายอยู่ไหมเนี่ย
720ออกมาด้านนอกมีลูกชิ้น โอ้ ปลาหมึก คนเริ่มเดินทางมาซื้อซีฟู้ดกันละ อันนี้ปลาหมึกช็อต ย้อนกลับมาที่ซอยแรก หอยแมงภู่ปลากระพง ปลาหมึกและก็กุ้ง
ก็มีตัวใหญ่58ตัวใหญ่ไหม
ปูวันนี้ยังไม่อยากกินครับ เคี้ยวยาก แต่น่ากินอยู่กุ้ง วนกลับมาที่ร้านเดิม
ขอเลือกได้ไหม หยิบรวมเลยพี่ ฮะ หยิบรวมเลยครับ เหรอ อยากได้ตั้ง2 โล
อันนี้มัน
306ใช่ไหม
กล้ามใหญ่นะ
ฮะ
กล้ามใหญ่
306เหรอ
โลได้อยู่แต่รอบโล
นี่ครับขอโลเท่าไหร่ ระวังนะครับเปลี่ยนน้ำไปด้วย
อะไรนะ กี่ตัวโลแล้ว
ยกไปไหนอะ ราคาเท่าไหร่ตรงนี้
360
ตามหาเว้ย
กล้ามใหญ่มากเลย
2 โล 500 บาท
เปียก ไม่ต้องยกสูงมันเลยกล้อง เออ ราคาเดียวหมดเลยเหรอ
อันนี้34อันนี้2 โล 5อันนั้น10 โลเอาไป8หรือว่าจะเอาพรุ่งนี้ก็สดมากโล200เดียวก็ได้อย่าง นี้นะครับ
เท่าไหร่กิโล
360เป็นเท่าไหร่
กิโลอะ เท่าไหร่พี่720โอ้โห ไม้ละ150 บาท เบลเลอร์เลย โอ้คนเยอะเนี่ย กุ้งเอามาเผาก่อน สรุปวันนี้อยากกินกุ้งอย่างเดียวนะครับ ปูกับปลาหมึกยังไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่นะวันนี้ ไปแล้วครับผมมาอัปเดตตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาวันนี้ครับผมวันนี้จัด กุ้งไป2 โลแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้ออย่างอื่นทานกันที่หน้าหาด บางแสน บรรยากาศตอนนี้คนก็เริ่มมาแล้วนะผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ